บอกรักเธอเป็นหมื่นครั้ง ให้พูดอีกครั้งก็ไม่เบื่อ รอยยิ้มท่าทางแบบนั้น มองดูก็ยังน่ารักเหมือนเดิม ที่รักไม่ต้องเขิน เธออาจไม่รู้ตัวสักเท่าไร จันทราที่แสนไกล จะงามแค่ไหนก็ไม่สู้เธอ หมื่นล้านดาวบนฟ้า จะเก็บเอามาให้เธอหมด เพลงรักทุกทุกบทมอบให้เธอ เธอชอบไหมไม่รู้ แต่ฉันชอบเธออยู่ Oh my daisy crazy just for you เธอน่ารักกว่าดอกไม้ หยุดลงเธอคงไม่ได้ คิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่า ก็มันคิดถึงตลอดให้ต้านเธอคงไม่อยู่ เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขาก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้า จึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกที ในวันที่ฝนหล่นมามีใครดูแลหรือเปล่า เพราะฉันยังจำได้เธอไม่เคยชอบ วันที่ฝนพรำแต่เราก็ผ่านมาด้วยกัน เธอเป็นเหมือนฤดูหนาว มาทำให้รู้สึกดีแค่ชั่วคราว สิ่งที่เหลือคือปวดร้าว แล้วใจฉันก็ว่างเปล่า สวัสดีค่ะ RISA NARISA นะคะสำหรับคนที่ฟังเพลงรักหมื่นครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังเพลงนี้ ได้เจอกับใครสักคนละกันที่เราได้บอกรักเขาเป็นหมื่นหมื่นครั้ง แล้วก็หวังว่าความรักครั้งนั้นจะมั่นคง แล้วก็ยิ่งยืนนานเท่านาน
อืม
หรือถ้าใครยังไม่มีคนที่จะบอกรักด้วยสามารถส่งเพลงนี้มาให้ลีได้นะคะ
ค่ะ อยากจะฟังรักหมื่นครั้งหรือว่า mydaisy ของน้อง RISA NARISA ก็ขอกันเข้ามาได้ที่ FlexConnect